นี่เราใช้ฟิล์มแผ่นเดียวกันนะฮะเดี๋ยวเราจะกรีดเป็นครึ่งหนึ่งเลย กรีดครึ่งหนึ่งเลยเอาคัตเตอร์มา แล้วก็ชิ้นหนึ่งติดตรงนี้ชิ้นหนึ่งไปติดที่มันเป็นผิวส้มนะแล้วเพื่อนๆจะได้เห็นความต่างของงานกัน เวลไฟอีกคันหนึ่งที่เข้ามารับบริการติดฟิล์มใสกันรอยรอบคันกับเรานะครับซึ่งก็มีเพื่อนๆนะครับลูกค้าถามมาว่าเอ๊ะของทางเราเนี่ยมีข้อแตกต่างหรือข้อดีหรือจุดเด่นอย่างไรนะครับ วันนี้ก็เลยจะมายกตัวอย่างให้ดูบางเรื่องนะครับ ก็คือเรื่องการเตรียมผิวก่อนที่จะไปติดฟิล์มใสกันรอยนะฮะ เวลาเราใช้คำว่าเตรียมผิวก็พูดในศัพท์เดียวกันได้นะแต่ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยจะมาให้ดูกันในคันนี้นะครับว่าการเตรียมผิวของเราเนี่ยส่งผลในเรื่องความสวยงามต่อการติดฟิล์มอย่างไรแบบชัดๆนะครับ เพราะว่าการเตรียมผิวแบบนี้ที่เราเตรียมคันนี้เป็นการเตรียมผิวแบบ Mirror Finish คือการขัดแบบปรับผิวส้มนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูก็ได้นะครับ ให้มองเดี๋ยวผมสอนวิธีการมองก่อนเพื่อนๆมาดูที่ประตูบานนี้เราปรับผิวส้มเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้มองลองสังเกตที่ตัวหนังสือที่เป็น APF สีทองๆเห็นไหมฮะมองตรงนั้นเลยก็ได้ครับ อันนี้คือเราปรับแล้วนะ เพื่อนๆลองไปดูมองจากสีรถเราแบบเนี้ยให้สะท้อนกับหลอดไฟก็ได้ว่ามันเป็นคลื่นหนาๆขุ่นๆไฟแลกเกอร์ขุ่นๆหรือเปล่านะฮะอันนี้คือปรับแล้วแต่ยังไม่ได้เคลือบเซรามิกนะนี่ก่อนที่เป็นเคลือบเซรามิกเราใช้เวลาทั้งวันนะได้ปรับผิวแบบนี้นะแล้วมาดูชิ้นงานที่ไม่ปรับมาดูกัน จะได้เห็นชัดๆนะฮะตรงเสานี้เราไม่ปรับอยู่แล้วนะครับเพราะไม่รู้จะไปปรับโชว์ใคร แต่จะเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะ ดูตามตัวหนังสือเหมือนเดิมนะครับ ว่า ความคมนะของตัว clear coat หรือแลกเกอร์ของเรานะครับ มันแตกต่างกันหรือไม่ อันนี้ใช้เวลาทั้งวันนะครับ ในการเตรียมผิวแบบนี้นะฮะ ทีนี้มาดูกันต่อนะครับ มันจะส่งผล ต่อการติดตั้งฟิล์มอะไร ผมจะใช้ฟิล์มแผ่นเดียวกันเลย วันนี้ยังไม่ต้องพูดเรื่องฟิล์มอะแต่ว่าเดี๋ยวจะให้พาดูขั้นตอนไปเรื่อยๆว่าเราจะทำยังไง แล้วก็ผลลัพธ์ออกมาทำให้มันเงาขนาดไหนบ้าง เอามาดู เอามาลงมา นี่เราใช้ฟิล์มแผ่นเดียวกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะกรีดเป็นครึ่งหนึ่งเลย กรีดครึ่งหนึ่งเลย เอาคัตเตอร์มา แล้วก็ชิ้นหนึ่งติดตรงนี้ ชิ้นหนึ่งไปติดที่มันเป็นผิวส้มนะ แล้วเพื่อนๆจะได้เห็นความต่างของงานกันนะครับ อ่ะ เริ่มติดเลย ไป ติดตรงนี้เลย ติดตรงนี้เลย ครับแล้วเดี๋ยวเรามาเทียบกันดูนะฮะ โอเคทีนี้มาอีกชิ้นหนึ่งเลย เดี๋ยวค่อยมาเทียบกันทีเดียวนะครับ ไปเดี๋ยวพี่เช็ดนิ้วให้ โอเค ทีนี้เพื่อนๆมาดูครับ ทีนี้ได้เทียบกันละ หลังที่เราจะติดตั้งฟิล์มเข้าไปนะครับ ดูซิว่ามีผลต่อความเงาหรือไม่นะฮะ เนี่ยชิ้นนี้ฟิล์มชิ้นเดียวกันนะ ชิ้นนี้ วิธีมองเหมือนเดิมนะครับ มองสะท้อนกับหลอดไฟนะฮะ มองจากตัวหนังสือของหลอดไฟก็ได้นะครับ หรือถ้าเป็นหลอดไฟเป็นเส้นแบบฟลูออเรสเซนต์ก็มองตัวเส้นนั่นแหละครับว่ามันขยิกขยือตัวหัวมันขุ่นหรือไม่ อันนี้คือ ฟิล์มที่ติดบนรถที่ปรับผิวในสูตรของเราแล้วนะครับอ่ะมาดูกันต่ออีกแบบหนึ่งเป็นยังไงเอ่ย เห็นไหมครับ เห็นความเป็นคลื่นขุ่นๆของมันไหมครับ นอกจากนั้นไม่พอนะครับ นี่เดี๋ยวเราต้องไปเคลือบเซรามิกให้ก่อนเพิ่มความอะไรฮะความดึงความ gloss ของสีรถขึ้นมาให้ได้มากที่สุดด้วย แล้วก็ทำให้เมื่อติดตั้งไประยะเวลานานๆแล้วนะครับ เวลาลอกออกมันจะลอกออกได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ว่าเราทำอะไรกันต่อให้บ้าง แล้วผลงานออกมาแตกต่างกันอย่างไร ไปดูเลยครับ